ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาถึงแล้วผมก็มาจุดเทียนนะซึ่งวันนี้เป็นวันประชุมคู่ เพื่อขอตัวเลข เพื่อบอติด ไฟไม่มีวะ <laughs> ขออภัยด้วย มันจะมีไฟพระ ไฟมีไฟสาธุสาธุนะขอให้ลูกหลานร่ำร่ำรวยๆถูกหวย นะฮะหลังจากเมื่อกี้น้องอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียให้ไปแล้วนะใครได้เห็นว่ามีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูตัวนี้ผมจะมาลองจับดูล้วงนะ ปิงปองอยู่ตรงนี้นะปิงปองอยู่นี้ว่ามันมีเลขอะไรนะเดี๋ยวสาธุสาธุด้วยกันนะ สาธุเดี๋ยวผมล้วงไปแล้ววันนี้วันพระนะฮะคงไม่ได้ฮะ อยากได้เลขอะไรเอาแค่ตัวเดียวก่อน เลขอะไรฮะนี่ ใครเป็นเลขอะไรด้วย ดูเอาเองขีดข้างล่าง เลขอะไรนะ ดูเอา ต่อไปตัวที่สองนะฮะตัวที่สองผมจะดูว่ามันคือเลขอะไร ได้เมื่อกี้6หรือ9ดูเอาเอง นี่ฮะเลขอะไร โหเลขหนึ่ง มันออกไปแล้ว ใช่ไหมนี่ไม่แน่นะฮะ มันก็จะออกอีกใครจะไปรู้ นี่ให้สองตัวไปแล้ว มีบางคนบอกว่าขอเป็นสามตัวได้ไหมสามตัวเด้อเมื่อกี้ไปแล้วอ่ะสุดท้ายตัวที่สาม <laughs> เพื่อเอาไปเป็นแนวทางเนี่ยคุณผู้ชมฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจในช่องมหาเฮงรวยๆโอ้โหเลขอะไรฮะ เลขสอง สรุปก็คือ6หรือ9 1 2เหมือนกับน้องคนนั้นเป๊ะเลยฮะดูเอาเองฮะ จริงหรือไม่จริงดูกันเอาเอง ฝากกดติดตามนะครับเมื่อสักครู่ตัวเลขที่ผมให้กะน้องให้ชาวออสเตรเลียเป็นยังไงบ้างครับ เหมือนกันไหมครับผิดกันผม ได้3ตัวแต่น้องที่อยู่ออสเตรเลียได้2ตัว บอกได้ตัวเดียวคือเลข2แล้วท่านก็ยังให้ อีกตัวหนึ่ง ก็คือเป็นเลข1ไปตรงกับเลขผมที่ จับอะไรนะล้วงไหได้ที่ต้นตะเคียนเรือนตะเคียนตรงนี้นะที่ วัดตรงนี้วัดอะไรจำไม่ได้ฮะ เพราะนั้นอย่าลืมนะคุณผู้ชมสรุปแล้วว่าเลขวันนี้เป็นเลขอะไรอย่างไร เป็นแนวทางนะโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะ นี่เป็นเรือโบราณ นี่ไงช่องผมเนี่ย เลขอะไร เลขอะไร โอ้ได้เลข2มาจากออสเตรเลียด้วยนี่ได้เลข2คนนี้2อะไรลูก
And what number?
And I also saw number one.
21โอ้ โห
Harry, you're on YouTube now.
Oh yeah.
Yeah. Say hello. Yeah.
แนะนำตัวเองด้วย
<laughs> What's your name?
Harry.
Where you from?
Australia.
Yeah, Melbourne.
ดีดีดีเยี่ยมเลยครับนี่ จุงกะสวัสดีคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวยวันนี้นะฮะผม มาที่ อำเภอท่าใหม่นะฮะจังหวัดจันทบุรี นะวันนี้มา พา หลายๆคนมาเที่ยวมาแวะมาชมนะฮะวันนี้วันพระ วันพระ สิ่งที่ทุกคนต้องการสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นนะในวันพระหลังจากการทำบุญแล้วก็มีความหวังเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ว่าจะต้องมีอะไรที่ตอบแทนนะตามไปดูนะว่าเขามีอะไรบ้างเป็นตะเคียนนะฮะ เรือที่ทำด้วยต้นตะเคียน นะแล้วก็มีคนมาขอโชคขอลาภตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะตามไปดูว่ามีชาวต่างชาติคนหนึ่งนะท่านมาขอเลข แล้ว เขาไม่ให้ผมดูนะแต่เขาไปบอกผมนะเป็นชาวออสเตรเลียซึ่ง เป็นพี่น้องใกล้ๆแถวสุรินทร์เราแหละฮะอยู่แถวบุรีรัมย์มาแต่ยังไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวจะมาดู ว่าเขาคนนั้นคือใคร มาดูว่าเขาล้วง นี่ฮะดูว่าคนล้วงจะล้วงได้เลขอะไร ผู้ใหญ่ล้วงเลย อันนี้มาตั้งไกลนะฮะ ดูคนที่สามจะล้วงว่าได้อะไร มาตั้งไกลฮะ300 กว่ากิโล ล้วงไข่มาแล้ว ได้เลขอะไร เลขหนึ่งเอา เลขหนึ่งฮะนี่
11ครับ
เลขหนึ่งมาแล้ว
ลงครั้งเดียวเนาะ
เอาสองตัว เลขอะไร โอ้เหมือนกันเลย
16หรือเปล่า
19น้องตัวนี้ได้เลขอะไร เลขหนึ่งเหมือนเดิม เมื่อสักครู่นะฮะก็มี1991เหมือนเดิมนะฮะมีเลข1มาเหมือนเดิมเลข9เหมือนเดิม แล้วก็จะแปลกอยู่ที่เลข2นะต่อมานะฮะน้องถัดมาจะได้เลขอะไร มาจากอุบลคนอุบลเด้อเนี่ยได้เลขอย่างลูก
5
โอ้เลข5อุบลมานี่จากอุบลนะฮะเมื่อกี้มาไล่มาสุรินทร์อุบลเลข8ไหนดูสิลูกช่วยดีนี่58โอเคสาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยเด้อคุณผู้ชมก็สรุปแล้วตัวเลขที่ได้นะฮะก็จะมี2มี1มี9ลองเอาดูกันแล้วกันฮะเนี่ยร่ำลากันไปนะคุณผู้ชมฝากกดแชร์กดไลค์นะจุงกะสวัสดีครับ